โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยากจะนำพระที่นะครับ ทุกคนอยากได้ ทุกคนอยากนะแสวงหากันนะเป็นพระที่มีราคาแพง เป็นพระที่มีมีคนเอาไปใช้และเกิดพุทธคุณนะครับ นี่ก็คือเหรียญปู่ทวดนะครับ เหรียญปู่ทวดก็เรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะเป็นปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นเหรียญดัง เป็นเหรียญดังกันแล้วกันนะและก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ คือเหรียญนี้นะครับ ผมก็เอามาทำคลิปต้นๆไว้แล้วล่ะ คลิปต้นๆน่ะที่เอาเหรียญท่านมาทำนะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็เข้าไปดู แต่วันเนี้ยที่เอามาให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งก็เพราะว่าผมได้เอาไปทำคือเอาไปให้ทางระบบ เอ ไอ ก็คือ Chat GPT เนี่ยนะวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่ามีความเก๊แท้หรือมีความเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นพระที่มีโอกาสเป็นพระที่แท้หรือดีได้นะที่ดีได้ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะอย่าอะไรที่มันเป็นการวิเคราะห์เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูหลายๆคลิปที่ผมทำเนี่ยบางทีเราเอารูปนะครับที่เอาไปเสนอไปแล้วบางทีมันยังไม่ได้วิเคราะห์หรือว่าผมพูดคนเดียวให้ดูตรงโน้นอย่างเงี้ยอาจจะมันยังไม่เป็นข้อมูลที่มีการสนับสนุนจากบุคคลอื่นหรือข้อมูลทางอื่นอาจจะเข้าใจด้วยตัวเราเองแต่ผมก็บอกทุกครั้งนะครับว่าพระเครื่องของผมเนี่ยทุกองค์ที่ทำหรือว่าทุกคลิปที่ทำเนี่ยผมไม่ได้ฟันตรงว่ามันเป็นอาจจะเป็นต้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีตำหนิอย่างง้นอย่างนี้นะครับขายได้อย่างผมไม่ได้พูดในเชิงนั้นเลยผมจะพูดในเชิงว่าให้ร่วมกันพิจารณาให้เพื่อนลองคิดถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาให้ความคิดเห็นผมเข้ามานะครับผมบอกแล้วไงว่าเวลาการคิดการทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเราคิดหลายคนเราวิเคราะห์หลายคนเรามองกันหลายๆคนมองเรา brainstorm กันเราเอาความคิดหลายๆความคิดมาช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดูเนี่ยมันก็ดีกว่าเราคิดคนเดียวเราตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียวนะครับจะถูกจะผิดเนี่ยถ้าหลายคนมันร่วมกันคิดมันร่วมกันทำมันก็โอกาสที่จะถูกมากกว่าคนเดียวคิดคนเดียวทำถูกไหมถูกไหมครับผมยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนทุกท่านทุกเกจิทุกท่านทุกคนที่เข้ามาให้ความรู้ความเห็นผมผมถือว่าท่านเป็นครูผมผมถือว่าท่านเป็นผู้ให้ความรู้เพิ่มเติมกับผมนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมต้องการ ดีไม่ดีไม่ได้ไปตัดสินใจว่าพระของผมจะแท้หรือจะไม่แท้ผมไม่ได้ถือประเด็นนั้นเป็นเรื่องสำคัญไม่แท้ก็ไม่เสียใจ ถ้าดีก็ดีไป ถูกไหมฮะถ้าดีก็ถือว่าเป็นบุญของผม ที่ได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ครอบครององค์ของพระที่มี เป็นพระดี ผมคิดอยู่เสมอแหละครับว่านะ ถ้าเมื่อไหร่ผมมีพระดีและพระแท้เนี่ย ราคาหลักร้อยหลักพัน แต่ผมมีเป็นหลายๆองค์เป็นพันองค์หมื่นองค์อ่ะ ผมก็มีเงินล้านได้เหมือนกัน ผมไม่จำเป็นจะต้องมีภาพราคาแพงๆหลักแสนหลักล้าน แต่ผมมีผ้าหลัก พันหลักร้อยแต่ผมมีหลายๆองค์ มีจำนวนมากพอ ผมถือว่าผมก็มีของเก็บผมก็ถือว่าผมมีสมบัติที่ยังอยู่ ผมก็ถือว่าผมสะสมของพวกนี้ผมไม่เสียหลายอ่ะ ถูกไหมอย่างน้อยผมภูมิใจได้ผ้าแท้ไง แท้แต่ถูกแต่เป็นผ้าแท้ก็อุ่นใจว่าได้ผ่านการปลุกเสกที่ถูกต้อง ดีกว่าผมมีเหมือนกับจะได้ผ้าแพงๆโอ้องค์ละหลายล้านสิบล้านยี่สิบแต่เป็นผ้าปลอมอะมองกลับกันไม่มีคุณค่าเลยครับไม่มีราคาไม่มีคุณค่าให้ใครใครก็ไม่เอา ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการดูเนี่ยมันก็ต้องวิเคราะห์มันต้องมาคิดร่วมกันผม ผมนึกว่าช่วยผมดูหน่อยช่วยผมวิเคราะห์ช่วยตำหนิช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาช่วยให้ข้อคิดเห็นบางอย่างผมก็ไม่รู้บางอย่างผมก็รู้บางอย่างรู้บางทีรู้ไม่หมดก็มี แต่ด้วยสิ่งที่อยากจะนำเสนอแหละครับว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อวงการพระเครื่องเรานะประโยชน์ต่อ เพื่อนๆที่จะเข้ามาศึกษาเป็นการแนะนำว่าเฮ้ยพระบ้านนี้อยู่เฮ้ยพระบ้านท่านมีไหมแบบนี้แบบนี้แบบนี้อาจจะเป็นพระบ้านท่านอำเภอท่านจังหวัดท่านท่านไปเจอท่านนิมนต์ท่านกลับวัด ท่านเก็บ ไอ้ประมาณอย่างเงี้ย อันนี้คือประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับในการเข้ามารับชมคลิปผม ถูกไหม ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจแล้วเรานะดูกันแล้วเราเข้าใจกันเนี่ยมันก็ไปกันได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนๆ ผมไม่ซีเรียสใครตำหนิเฮ้ยไม่แท้อย่าฝันบางทีใช้คำพูดที่บางทีผมฟังบางทีมันก็แต่ผมไม่ถือสาแล้วครับเพราะภูมิปัญญาเขามันน้อยไง การที่จะไปตำหนิคนอื่นการที่จะไปดูแคลนคนอื่นเขาเนี่ยดูตัวเองให้เป็นก่อน ดูตัวเองให้รอดก่อนนะครับตัวเองมีอะไรไม่มีแม้แต่ของที่จะเอามาทำเอามาโชว์แต่คอยตำหนิคนไปเรื่อยอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ นะ ไม่มีประโยชน์เลย นะครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ร่วมกันศึกษาร่วมกันคิดร่วมกันเออคิดใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา ให้ข้อมูลร่วมกัน มันก็เกิดประโยชน์ทั้งผมและทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาดู นะนี่คือสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดกับในการชมคลิป นะครับ วันนี้ ผมก็ นำเหรียญของ หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเลื่อนธรรมนศักดิ์เหรียญเนี้ยนะมาให้ทาง เอ ไอ เขาวิเคราะห์ดูซิทางระบบโดยผ่านระบบ Chat GPT นี่วิเคราะห์ดูที่ว่าเออพื้นฐานของเหรียญเป็นยังไงพิมพ์ทรง เป็นยังไง โอกาสที่จะเป็นพระแท้พระดีได้ไหมราคาประเมินยังไงนะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์กัน นะครับดูการวิเคราะห์ของ Chat GPT กันว่าเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อมสมณศักดิ์เหรียญนี้เนี่ย นะครับเขาจะวิเคราะห์และให้ความเห็น เป็นอย่างไร นะ ว่ามีความเป็นพระแท้ ได้ไหม ควรเก็บสะสมหรือเปล่านะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมบอกแล้วไงว่าอยากจะให้มันเกิดขึ้นอยากจะให้มันมีการพิสูจน์และการดูขึ้น ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไปถามไม่ดูอะไรเลยเนี่ยมันก็จะทำให้โอ้ยมันใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆดู อันดับแรกที่ผมบอกการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออะไรรูปไงส่งไปอย่างเงี้ยเนี่ยนี่นะคือเราก็ถ่ายรูปไป นะรูปที่ผมวางกับกล้องเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไม่แสงสีมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้คือรูปที่เราเอามาจาก กล้องของเราเนี่ยส่งไปให้เขาเห็นไหมเนี่ยความคมชัดเนี่ยการถ่ายรูปเห็นไหมผมก็จะชี้อย่างเงี้ยชี้ดู นะครับดูดูตัวตัดนะ นะดูพิมพ์ทรงอย่างเงี้ย นะนะ นะเพื่อนๆดู นะครับเนี่ยรูปนะดูเขาวิเคราะห์ดูเห็นไหมดู เขาก็บอกว่าสรุปเลยนะเขาบอกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนธรรมศักดิ์ปีศูนย์แปดเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้เป็นของแท้แน่นอน คือเราก็เอ้ย คืออันนี้คือตัดตอนมาเลยนะ นะ นี่ผมตัดตอนเลยนะ ผมตัดตอนเลยนะ ผมก็ก๊อปเอาเฉพาะส่วนที่เขาพูดมาบางทีมันเราไม่อยากจะให้ข้อมูลมันเยอะไปก็อ่ะ ถามไปแล้วก็แท้หรือเก๊ประมาณอย่างนี้เลยนะผมก็ถามมาอย่างนั้นแหละ เขาก็ตอบมาให้เราเห็นไหมครับนะแต่รูปที่ส่งไปเพื่อนก็ดูอย่างเงี้ย อ่า ผมถามไปหลายองค์ตัวนะ นะครับ อ่าอันนี้วัดมหาธาตุแล้วอันนี้อ่านะอ่าละเนี่ยเนี่ย เพื่อนดูนะครับดูรูปนะส่งไปอย่างนี้นะอย่างนี้ นี้อย่างนี้ ฮะ ฮะ นะครับแล้วเขาแล้วก็ถามเขาเขาก็ตอบว่านะสรุปนะครับนะสรุปคือเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมศักดิ์ปีศูนย์แปดเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้เป็นของแท้แน่นอน นะเขาดูจากอะไรครับเขาบอกรายละเอียดแม่พิมพ์ตรง องค์ครูผิวดูดีเข้าสนามได้มีมูลค่าทางสะสมสูง คือผมก็ ไม่ได้ถามอะไรเยอะถามว่าแท้หรือเก๊นะ ด้วยบางทีเราก็ไม่มีเวลา ก็ถามเขาสั้นๆเขาก็ตอบมาให้เราแบบประมาณอย่างนี้แต่เขาก็ใช้ระบบวิเคราะห์ของเขาแล้วนะครับว่าเป็นยังไง นะเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะเนี่ย นะครับ นะคือผมดูจากกายภาพผมดูจากไอ้ นะ พิมพ์ทรงแล้วเนี่ยผมก็เออพระองค์นี้ก็ดูไม่มันก็ดูดีดูดีนะ ดูความคมชัดน่ะ เพื่อนดูดิ ดูความคมชัดผมดูจากความคมนะผมดูจากกายภาพดูความคมชัดดูตำหนิ นะนะ มันมีความคมชัดน่ะมันมีรายละเอียดตรงกับทุกอย่างที่เป็นตามตำราตามอะไรอย่างเงี้ยแต่แท้จะเก๊แต่ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ด้วยความมันคมแล้วเนี่ยด้วยความเป็นพิมพ์อย่างนี้นะ ผมก็ศึกษาไปอย่างเงี้ย นะครับดูตัวตัดอย่างเงี้ย คือบางอย่างเนี่ยเรา ก็ นะครับศึกษาไปด้วยความรู้ที่เรามีเราก็ดู นะ ที่ภาพบางทีมันอาจจะไม่ชัดไม่ นะครับแต่ว่าโอเคพอดูได้ไหมผมก็ดูความคมชัดความเรียบร้อยของงานเห็นไหม งานเขาเรียบร้อยอ่ะงานเขาไม่มีการถอดพิมพ์อ่ะ นะมันไม่มีลักษณะการถอดพิมพ์ให้เราเห็นว่าเป็นผ้าถอดพิมพ์ นะเห็นไหมหูเจาะ ถ้าเป็นการถอดพิมพ์เป็นการอะไรเราก็เออมันมีพิมพ์มันถอดนะ ความเรียบร้อยของงานมันไม่ได้นะ นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่งานมันมีความเรียบร้อยงานมันมีความแบบว่าเออมันไม่มีการถอดมันเป็นงานที่แบบว่า นะ นะ การปั๊มอ่ะมันมีนะ โลหะมันมีความเก่า ตัวอายุเวลาของมันเกือบสี่หกสิบปีนี่อย่างเงี้ย ผ่านการสัมผัสผ่านมือเห็นไหมเพื่อนดูผมดูงานผมดูความเรียบร้อยของงานผมดูงานของการไม่มีการถอด นะดูความเก่าดูความคมชัดของตัวหนังสือดูความคมชัดของงานอย่างเงี้ย ผมก็เออมันก็มีโอกาสดีนะพระองค์เนี้ย ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูได้พิจารณากันอีกทีนึง นะเพื่อนๆดูเนี่ย นะครับ ดูดิ ดูผิวเห็นไหม ดูดิ อ่ะ เพื่อนช่วยกันพิจารณาไหมครับ นี่ผิวผ้าผ่านการใช้ผิวผ้าเก่า นะ ดูความคมชัดของงานตัวหนังสืออย่างเงี้ย นะครับ อืม เพื่อดูเยอะๆเพื่อนานๆหน่อย นะดูความคมชัดดูตัวหนังสือ ดูความเก่าดูกายภาพ อ่ะ ให้ดูดิ อืม เพื่อนดู ดูตำหนิ ดูความคม มันต้องตะแคงเพื่อนๆเลย ทีพระเครื่องเนี่ยแสงเนี่ยสำคัญ แสง ที่การถ่ายรูปการดูแสงการวางพระบางทีมันไม่แสงมันไม่ตรงแสงมัน มันก็ทำให้เราดูแล้วมันเบลอๆได้นะแต่ว่าถ้าเรา ส่องกับแสงส่องกับกล้องนี่ไม่ได้ลงกล้องนะครับแค่เอาพลิกไปพลิกมากับโทรศัพท์เรา เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูดูงานดูความเรียบร้อยของงานไง เห็นไหม คือเหรียญเนี่ยทุกอย่างมันได้หมด ให้ดู นะครับ นะโอเคเพื่อนๆเอาประมาณนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญถ้ามันดีก็เป็นเหรียญที่มีราคาเขาบอกนะ แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้เป็นตัวอย่างเพื่อการศึกษาข้อมูล นะ นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะทองแดงลมดำลมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ นะครับโอเคเอาประมาณนี้นะเพื่อนนะ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน นะครับ เดี๋ยวดูคลิปอื่นต่ออีกนะ สวัสดีครับ